ประเทศไทยของเรานะครับเป็นเมืองพุทธ ดังนั้นเนี่ยไม่แปลกเลยนะครับที่หลายๆคนจะเชื่อกันว่าในเรื่องของการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นทำไปก็เพื่ออัปเกรดดวงชะตาของตัวเองให้สูงขึ้น และจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็เลยเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมากมายที่ผู้คนเคารพบูชากันนะครับ ออกกันมาอยู่อย่างเรื่อยๆในแต่ละซีซั่น ออกมาเป็นแคตตาล็อกกันเลยทีเดียว วันนี้มีบทเรียนหนึ่งนะครับจากในอดีต และนั่นก็คือเรื่องของตุ๊กตาลูกเทพ มันเป็นของขลังนะครับที่ดังในช่วงยุคปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือเมื่อประมาณ สิบ ปีก่อน กระแสของตุ๊กตาลูกเทพในช่วงนั้นนะ ถือว่าเป็นของขลังที่มาแรงแซงทางโค้งมากๆ จนได้เรียกกันเลยว่าเป็นตุ๊กตาลูกเทพฟีเวอร์ ผสมกับความมีดราม่ากันนิดหน่อยนะครับ ก็คือถือว่าเป็นการถกเถียงกันในระดับชาติกันเลยทีเดียว เพราะคนเนี่ยชอบพาตุ๊กตาลูกเทพนั้นนะไปเลี้ยงเหมือนกับเด็กเป็นลูกของตัวเอง บางคนก็เอาไปเข้าร้านอาหาร หรือแม้กระทั่งเอาไปขึ้นรถทัวร์ จนทำให้เห็นภาพของสายการบินถึงกับต้องออกมาตรการหรือโปรโมชั่นในการที่จะรองรับตุ๊กตาลูกเทพกันเกิดขึ้น และคิดค่าบริการเหมือนกับเด็กคนหนึ่งนะครับ บางคนเอาไปกินอาหาร บางคนก็เอาไปเสริมความงามในคลินิกเสริมความงามต่างๆกันบ้าง ทำให้ผู้ประกอบการทั้งหลายนั้นจะต้องออกโปรโมชั่นเกี่ยวกับตุ๊กตาลูกเทพกันเลยทีเดียว สำหรับวันนี้นั้นเราจะมาถอดบทเรียนกันนะครับว่าทำไมตุ๊กตาลูกเทพถึงเป็นของขลังที่มาแรงที่สุดในยุคนั้น และจู่ๆก็ดับไปในที่สุด สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับช่องคืนหลอน Podcast กับผม วัดครับ ผู้ดำเนินรายการ เป็นช่องที่จะพาคุณไปค้นหาเรื่องราวลี้ลับต่างๆมากมาย หรือแม้กระทั่งเรื่องเล่าจากท่านผู้ฟังทางบ้าน และหากถูกใจฝากกดไลค์และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยละครับย้อนกลับไปเมื่อสิบกว่าปีก่อนนะครับ ผู้คนนิยมบูชาตุ๊กตาลูกเทพกันอย่างมากมาย มีการปลุกเสกกันเป็นร้อยๆเป็นพันๆตัวเลยทีเดียว ซึ่งแต่ละตัวนั้นค่าปลุกเสกก็ไม่ใช่ถูกๆเลยนะครับ และแถมยังมีออปชั่นในการที่จะแต่งหน้าทำผมทำหน้าให้กับตุ๊กตาลูกเทพอีกด้วย ตุ๊กตาลูกเทพนั้นเกิดขึ้นในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นก็คือมีชายคนหนึ่งนะครับเขาเผอิญได้ยินเสียงเรียกที่ออกมาจากตุ๊กตาตัวหนึ่ง และเสียงเรียกนั้นก็พูดขึ้นว่า ขอไปอยู่ด้วย เขาก็เลยพาตุ๊กตาตัวนั้นกลับมาเลี้ยงที่บ้านนะครับ และจากนั้นเขาก็รู้สึกว่าตุ๊กตาตัวนั้นเนี่ยมอบโชคมอบลางให้กับเขานะครับ ทำให้สิ่งดีๆต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นกับตัวของเขา และในเวลาต่อมาชายคนนั้นก็นำตุ๊กตาตัวนี้นั้นไปปลุกเสกกับพระอาจารย์ที่นับถือนะครับ และเขาก็ได้พบขึ้นว่าโชคลาภนั้นก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ และพอได้ทดลองเลี้ยงกับตัวเองแล้วก็พบว่าได้ผลจริงๆ เขาก็เลยเริ่มผลิตออกมาจำหน่ายเรื่อยๆ แต่ตัวจุดชนวนที่แท้จริงในความโด่งดังของตุ๊กตาลูกเทพนั้นไม่ได้มาจากชายคนนี้ แต่มาจากดาราศิลปินผู้ที่อยู่ในวงการบันเทิงมากมายหลายคน ต่างเข้าไปแห่ซื้อตุ๊กตาลูกเทพกันมาสะสมกันเลยทีเดียว โดยเชื่อว่าการเลี้ยงตุ๊กตาลูกเทพนั้นจะนำมาซึ่งงานและชื่อเสียงของตัวเองของแต่ละท่านนะครับ ลูกเทพนั้นฮิตจนฉุดไม่อยู่นะครับ จนกลายเป็นประเด็นร้อนที่เหล่าดาราส่วนใหญ่ ก็มักจะถ่ายรูปตุ๊กตาลูกเทพของตัวเองเอาไปอัพลง อินสตาแกรม ส่วนตัว ทำให้ผู้ follow ก็อยากจะรู้ว่าตุ๊กตาลูกเทพนั้นคืออะไร จึงไปหาเช่าแล้วก็เอามาปลุกเสกเองบ้าง หรือแม้กระทั่งซื้อที่ปลุกเสกสำเร็จรูปแล้วเองบ้าง ไม่เพียงแค่ประชาชนคนธรรมดาเท่านั้นนะครับ ที่ตุ๊กตาลูกเทพนี้ได้ส่งผลไปถึง รวมไปถึงสายการบินก็ยังมีการจัดโปรโมชั่นให้กับตุ๊กตาลูกเทพขึ้นอีกด้วย โดยมีการคิดอัตราค่าบริการเท่ากับเด็กเล็กทั่วไป หรือแม้กระทั่งโรงเรียนสอนลูกเทพก็ยังมี การเอาลูกเทพไปทานอาหารก็ยังมีโปรโมชั่นสำหรับบุฟเฟ่ของลูกเทพอีกด้วย จนคนที่ไม่ได้นับถือนั้นถึงขั้นกับสงสัยแล้วก็มีเสียงในหัวเลยว่ามันต้องขนาดนี้กันเลยเหรอ แต่ตุ๊กตาลูกเทพนั้นนะครับก็ยังหาซื้อได้ตามร้านขายของทั่วไป ในช่วงนั้นเอง Facebook ก็เพิ่งจะเข้ามามีอิทธิพลใหม่ๆนะครับ แล้วก็ได้ออกโปรโมชั่น มีการส่งตุ๊กตาลูกเทพฟรีถึงบ้านกันเลยทีเดียว ส่วนใครที่อยากจะไปเลือกลูกเทพเอง ก็มีขายตามห้างโดยทั่วไปนะครับ โดยเฉพาะย่านงามวงวาน มีร้านค้าขายลูกเทพกันอย่างมากมาย ตั้งแต่ตุ๊กตายันออปชั่นเสื้อผ้าหรือเครื่องประดับของลูกเทพ ทีนี้เรามาดูกันบ้างนะครับว่าตุ๊กตาลูกเทพนั้นมันทำมาจากอะไรนะครับ มีการดัดแปลงตุ๊กตาลูกเทพเนี่ยมาจากตุ๊กตา Reborn Baby นะครับ เป็นตุ๊กตาชื่อดังนะครับที่ทำมาจากไวนิล ลักษณะของผิวสัมผัสก็จะมีความนิ่มคล้ายกับผิวหนังของคนนะครับ สีผิวก็จะคล้ายกับคน มีการแต่งหน้าทำผมคล้ายกับเด็กๆนะครับ มูลค่าและราคาของตุ๊กตาลูกเทพนั้นก็จะขึ้นอยู่กับขนาดและก็หน้าตา ถ้าเล็กหน่อยคล้ายๆกับตุ๊กตาบาร์บี้นะครับ ก็จะมีราคาประมาณ สี่ร้อย บาท บางเจ้าอาจจะแพง หรือบางเจ้าก็อาจจะถูกอยู่ที่โปรโมชั่นในการปลุกเสกด้วยนะครับ บางตัวราคาก็จะสูงถึงหลักพันไปจนถึงหลักหมื่น และยังแบ่งตามยี่ห้อด้วยนะครับ และถ้ามาจากแบรนด์ดังๆหน่อยแล้วก็ราคาก็จะยิ่งสูงขึ้นไปอีกนะครับ และการปลุกเสกตุ๊กตานั้นก็จะคล้ายกับการเอารถไปเจิมในวัดนั่นแหละครับ ใครที่อยากจะเอาตุ๊กตาไปทำเป็นตุ๊กตาลูกเทพก็จะเอาไปให้พระสงฆ์แถววัดในบ้านเจิมนะครับ โดยมีหลายวัดนะครับที่ทำหน้าที่ปลุกเสกเช่นกัน แล้วก็จะมีคนถามถึงวิธีการบูชาตุ๊กตาลูกเทพนั้นจะต้องมีการทำอย่างไรบ้าง มีการอ้างอิงจากแหล่งที่มาในเพจ Facebook นะครับ พิธีกรรมของตุ๊กตาลูกเทพเนี่ยมันต่างจากการเลี้ยงกุมารทองทั่วไปนะครับ เขาจะไม่ได้เอาไว้บนหิ้งพระนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ชุดไทย ไม่ต้องกินน้ำแดง ไม่ต้องกินของเซ่นไหว้นะครับ การเลี้ยงตุ๊กตาลูกเทพเนี่ย คือการทำให้ตุ๊กตาตัวหนึ่งเนี่ยมีพลังงานในตัวของมันเองนะครับ แทบไม่ต้องทำอะไร แล้วฟังดูเหมือนจะดูดีใช่ไหมล่ะครับ เลี้ยงก็ง่าย สรรพคุณก็เยอะ แถมสังคมเขาก็ฮิตกัน เลี้ยงตุ๊กตาลูกเทพนั้นรวยจริงไหมนะครับ มีการนำเอาไปลงเพจ Facebook ต่างๆมากมายเลยนะครับ ว่าเบื้องหลังของความสำเร็จของนักธุรกิจใหญ่ พ่อค้าแม่ค้าที่ร่ำรวย ก็เป็นเพราะว่าพวกเขาเลี้ยงตุ๊กตาลูกเทพกันทั้งนั้น ไม่ใช่ว่าซื้อมาปุ๊บแล้วจะรวยปั๊บเสมอไปนะครับ แบบนี้นะมันก็ต้องอาศัยความพยายามอยู่บ้าง ต้องมีความขยัน จะต้องมีความอดทน และซึ่งหากขยันและบูชาลูกเทพไปอย่างสม่ำเสมอ ไปพร้อมๆกับการทำมาค้าขายนะครับ นั่นแหละถึงจะเป็นจุดที่ดีที่สุดนะครับ แต่การนำตุ๊กตาลูกเทพไปเลี้ยงนั้นน่ะก็มีข้อปฏิบัติของเขาอยู่นะครับ อย่าซื้อแล้วเอาไปวางไว้เฉยๆนะครับ เพราะว่าตุ๊กตาลูกเทพนั้นอยู่ได้ด้วยพลังบุญของเจ้าของของมัน และหากเราไม่เลี้ยงไม่บูชา ตุ๊กตาลูกเทพจะค่อยๆหายไปเอง ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรให้กับเรานะครับ แต่การเลี้ยงเขานั้นน่ะต้องมีการสวดมนต์ หมั่นไปเข้าวัดทำบุญ ทำสมาธิ มีการแผ่เมตตา ซึ่งการทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าจะเป็นการสร้างพลังให้กับตุ๊กตาลูกเทพเลยนะครับ บางคนก็มองกันว่าเป็นกุศโลบายให้คนหันมาเข้าวัดทำบุญมากยิ่งขึ้น โดยการใช้ตุ๊กตาลูกเทพนั้นนะเป็นสื่อกลางในการเชื่อมนะครับ และแล้วจุดจบของตุ๊กตาลูกเทพก็ได้มาถึงนะครับ ในวันที่กระแสของตุ๊กตาลูกเทพนั้นดังจนฉุดไม่อยู่ จนเกิดเป็นขบวนการค้าขายตุ๊กตาลูกเทพกันเกิดขึ้น มีพวกที่ชอบทำผิดกฎหมายแฝงอยู่เป็นจำนวนมาก จนคนในพระพุทธศาสนาก็ได้ออกมาป่าวประกาศว่ามันเป็นความเชื่อที่งมงาย มีการประชุมกันในหลายๆหน่วยงานนะครับ เพื่อสืบหาถึงข้อเท็จจริง จนได้ข้อสรุปกันว่า เป็นสิ่งที่จะต้องกวาดล้างอย่างโดยพลัน ในยุคของรัฐบาลนายกตู่นะครับ ก็เริ่มมีหน่วยงานที่ถูกจัดตั้งขึ้น เพื่อการปราบปรามตุ๊กตาลูกเทพโดยเฉพาะ รวมไปถึงคนขาย รวมไปถึงกระบวนการ ก็จะต้องถูกปราบปรามจนหมดสิ้นนะครับ และเรื่องนี้ก็ได้แสดงให้เห็นถึงมุมมองของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ต่อสายตาของคนในสังคมไทยนะครับ ว่าเขามองกันแบบไหน แล้วก็ใช้ประโยชน์ยังไงจากกระแสฟีเวอร์ต่างๆนั้นนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าหากเราลองมองย้อนกลับไปนะครับ ก็อาจจะมองเป็นเรื่องตลกก็เป็นได้ แต่ทั้งนี้ก็คือเปรียบเสมือนว่าเป็นบทเรียนให้กับคนไทยในยุคปัจจุบันนะครับ ที่จะไม่ก้าวไปซ้ำรอยความล้มเหลวในอดีตนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ สำหรับเรื่องราวของตุ๊กตาลูกเทพ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าในยุคยุคหนึ่งครั้งหนึ่งจะเคยเกิดปรากฏการณ์แบบนี้กันเกิดขึ้น ที่คนเอาตุ๊กตาไม่มีชีวิต ตุ๊กตาเบบี้ ตุ๊กตารีบอนลิช ของฝรั่งนะครับ เอาออกมาจัดโปรโมชั่น แล้วก็เปรียบเสมือนว่าเขามีชีวิตอยู่เลี้ยงดูเหมือนลูกนะครับ ก็อะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับ ใช้สติสัมปชัญญะให้มากที่สุดนะครับ ในยุคของปัจจุบันนี้ ถ้าหากเรามีสติแล้วก็สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราเสมอนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปหน้า วันนี้ขอบคุณมากๆเลยละครับ ตุ๊กตาลูกเทพ